สวัสดีค่ะ พึ่งวิจิตราภูโคก หัวหน้าทีมพลังสร้างสรรค์ค่ะ ประตูระบายน้ำคือสิ่งก่อสร้างในบริเวณทางน้ำที่ใช้ควบคุมการไหลของน้ำในแม่น้ำลำคลอง ประตูระบายน้ำจะใช้สำหรับในการปรับปริมาณน้ำที่ต้องการให้ไหลผ่าน ปรับความเร็วของน้ำหรือใช้ในการกักเก็บน้ำได้ ในขณะเดียวกัน ประตูระบายน้ำยังช่วยป้องกันน้ำท่วมได้อีก เนื่องจากบริเวณลำน้ำปาวที่ไหลผ่านอำเภอกมลาไสยไปบรรจบกับแม่น้ำชี ไม่มีฝายหรือประตูระบายน้ำกั้นทำให้ในช่วงฤดูแล้ง น้ำขาดแคลนตลอดทั้งสาย เนื่องจากน้ำไหลลงแม่น้ำชี ไม่มีการกักเก็บน้ำ รวมถึงในฤดูน้ำหลาก ถ้ามีประตูระบายน้ำจะสามารถปิดเพื่อป้องกันน้ำในลำน้ำชีหนุนขึ้นมาเอ่อท่วมได้อีกด้วย รวมถึงเพื่อเป็นการทดระดับน้ำและเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ทางการเกษตร การผลิตน้ำประปา และเพื่อควบคุมระดับน้ำให้อยู่ในระดับที่สามารถประกอบกิจกรรม งานประเพณีได้อย่างเหมาะสม เช่น ประเพณีงานแข่งขันเรือยาว อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เนื่องจากอำเภอกมลาไสยเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ริมฝั่งลำน้ำปาว วิถีชีวิตของชาวอำเภอกมลาไสยจึงผูกพันอยู่กับสายน้ำ และมีประเพณีการแข่งเรือ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ส่วงเฮือ มีมาช้านานเป็นเวลาเกือบหนึ่งร้อยปี เป็นประเพณีที่ชาวอำเภอกมลาไสยและชาวจังหวัดกาฬสินธุ์มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และภายในงานมีการจัดกิจกรรมแข่งขันกองเชียร์และการแข่งขันเสงกลองกิ่ง รวมถึงการจัดแสดงสินค้าของดีจากชุมชน ถือว่าเป็นงานประเพณีที่มีความสำคัญ สร้างความสนุกสนานในช่วงการจัดงาน เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดหลั่งไหลมาร่วมงาน ประเพณีลอยกระทง เป็นพิธีอย่างหนึ่งที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง จึงได้มีการจัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทง สืบเรื่อยมาทุกๆปี และได้มีการจัดประกวดนางนพมาศ จัดแข่งขันกระทงสวยงาม รวมถึงมีตลาดสำหรับขายสินค้าของดีจากชุมชน เป็นการส่งเสริมให้คนมาร่วมกิจกรรม มาท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอำเภอกมลาไสยได้ดีอีกด้วย จากที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ได้มีการจัดกิจกรรมอย่างไม่ต่อเนื่อง เนื่องจากในบางปี สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย เช่น ปริมาณน้ำในลำปาวน้อย ไม่สามารถจัดกิจกรรมต่างๆได้ ทำให้ชุมชนเสียรายได้ไปเป็นจำนวนมาก เนื่องจากไม่มีการจัดงานประเพณี ไม่มีนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอย ถ้ามีการสร้างประตูระบายน้ำ ก็จะสามารถควบคุมระดับน้ำ เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ ได้ตลอดทั้งปี และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชนอำเภอกมลาไสย เนื่องจากคนในชุมชนอำเภอกมลาไสยมีผลิตภัณฑ์ของดีจากชุมชนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้ แต่ยังขาดแคลนตลาดที่จะขายสินค้าของชุมชน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือสามารถกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการผลิตน้ำประปา ใช้ในการอุปโภค บริโภค ได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย